พวกเธอได้ไปต่อเปิดรายชื่อสีชาติผ่านเข้ารอบ8ทีมศึกชิงแชมป์โลก2025การแข่งขันวอลเล่บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่22สิงหาคมถึง7กันยายน2568โดยหลังผ่านการแข่งขันในรอบ16ทีมสุดท้ายไปแล้ว8คู่ทำให้ถึงตอนนี้ได้แล้ว4ชาติที่สามารถการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จสรุปทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025เนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นอิตาลีโปแลนด์ Poland. โปรแกร,รมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025รอบ16ทีมสุดท้ายคู่ที่เหลือ วันอาทิตย์ที่31สิงหาคม2568เวลา17นาฬกาจีนพบฝรั่งเศสเวลา20นาฬกา30นาทีบราซิลพบโดมินิกันวันจันทร์ที่1กัญญยนยายน2568เวลา17นาฬกาสหรัฐอเมริกาพบแคนาดาเวลา20นาฬกา30นาทีตุรกีพบสซลโลวีเนีย สำหรับการแข่งขันวอลเล่บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025รอบ16ทีมสุดท้ายจะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดัสเตียมหัวหมากกรุงเทพระหว่างวันที่3-4ถึงกันยายน2568